นายอเนกสุวรรณภูเตผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุดรธานีที่หนึ่งเป็นประธานประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขที่สองกับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหกแยกบ้านจันทร์โดยมีนายทิติกรอภิบุญสุวรรณวิศวกรจราจรงานทางและนายฤทธิชัยวุ้นสิริผู้ชำนาญการสิ่งแวดล้อมที่ปรึกษาโครงการร่วมตอบคำถามและรับฟังความคิดเห็นซึ่งโครงการนี้มีข้อจำกัดคือ หนึ่ง ไม่เวนคืนที่ดินอยู่ห่างจากทางพาดรถไฟเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร มีคลองระบายน้ำขนานกับถนน สองหกหนึ่ง เป็นเขตนิรภัยการบินจำกัดความสูง และทางพาดรถไฟมีทั้งรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูง ซึ่งการรถไฟยืนยันว่ารถไฟทางคู่อยู่ระนาบพื้นเดิม และกำลังจะนำเข้าครม.อนุมัติ เริ่มดำเนินการส่วนรถไฟความเร็วสูง ยกทางข้ามอยู่ระหว่างการทำ อี ไอ เอซึ่งการรับฟังความคิดเห็นหลายครั้งต้องการให้ยกรางรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงข้ามจุดตัดทางพาดรถไฟนี้ ผู้ศึกษาได้ทำหนังสือสอบถามไปยังการรถไฟเพื่อยืนยันรูปแบบ แต่ขณะนี้ยังไม่ได้รับคำตอบทำให้รายงานในวันนี้จึงอยู่ในข้อจำกัดเดิม คือการสร้างทางข้ามแยกบ้านจันทร์ข้ามรถไฟทางคู่ลอดรถไฟความเร็วสูงยาว เก้าร้อยห้าสิบ เมตรที่ปรึกษาโครงการได้ตอบข้อซักถามในเรื่องของทางรองหรือแลมที่มีเพียงหนึ่งช่องทางอาจจะไม่เพียงพอกับปริมาณรถและยังเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ว่ายอมรับว่าค่อนข้างมีความกังวลกับข้อจำกัดความห่างของทางแยกกับทางพาดรถไฟจะต้องลงไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมโดยได้เลือกหนทางที่ดีที่สุดแล้วรวมไปถึงที่เวทีต้องให้ออกแบบหากรถไฟยกข้ามทางพาดทั้งหมดจึงออกแบบเบื้องต้นไว้คือทางข้ามบนทางหลวง สองหนึ่งหก และลดลงจาก เก้าร้อยห้าสิบ เมตร เหลือ สองร้อยแปดสิบ เมตร ขนาดโครงการลดลงไม่ต้องทำ อี ไอ เอ ใหม่ งบประมาณลดลงแต่รถไฟใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นระหว่างรอการรถไฟตัดสินใจจะเสนอให้สร้างทางลอดหรืออุโมงค์ไปก่อน